วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Drive Zone ไม่รู้ผมพูดถูกไหมนะ ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับผม เกมนี่แหละ เกมโปรดผม ตอนที่เขาดังกันรถแข่งเรื่องรถแข่ง คนใหญ่โตโยโตคาต้า นี่ไม่ใช่ โตโคต้าอะไรล่ะ เฮ้ย ไม่ติดลิขสิทธิ์แน่วะคันนี้แหละ ที่จริงแล้วมันเป็นเลดบูนะ แต่อันนี้เป็นเลดอันนี้ ก็มาติดขา ดู สนามแข่งเลย นี่ไม่ใช่สนามแข่งนะ สนามแข่งอันตรงกลางเลย เอ็นนี่เกมนี้มีสนามแข่ง3สนามเลย มีสนามดิฟด้วย ในแมปนี้ในด่านนี้มีสนามแข่งเยอะ เยอะมาก เกมนี้ถือว่าเป็นเกมที่คล้ายๆกับเกม GTA อ่ะ คือที่ผมโหลดมาผมนึกว่าเกมเป็นเกม GTA ไง ความเป็นจริงแล้วมันคือเกมขับรถไง ไหนพี่เกมคร่าวๆซนไม่เป็นไรนะ แต่เกมทำสมจริงจัด โอ้โห รถนี่ก็จอดให้นะ กลางคืนพอดีเลย นี่ครับผม ตอนที่เราเข้าเกมนี้เข้าแบบนี้มาแรกๆอ่ะ แล้วเข้าเกมก็จะสอนรายละเอียดอย่างนี้ คือจุดเกิดอะที่ถ้าเราเพิ่งมาเล่นใหม่จุดเราจะเกิดมาเราจะมาเกิดตรงนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปเกิดจุดเกิด นี่เป็นเกมออนไลน์นะ ถ้าคุณเจอเพื่อน คุณสามารถมาทักทายผมได้ นี่คือป้ายทะเบียนปลอมๆของผมที่ผมสร้างขึ้นมา นี่คือหน้าตาของรถผมนะจำเอาไว้ให้ดีนะ ห้ามแต่งตาม เฮ้ยลานใหม่ว่ะปกติเข้ามานี้ไม่ได้นะ เฮ้ยอัปเดตใหม่ดีเว้ย เดี๋ยวผมพาไปสนามดิฟรถนะ เฮ้ยลืมพาไปจุดเกิดเลย ถ้าคุณเข้าเกมมา ใครวะ ใครเนี่ย ถ้าคุณเข้าเกมมา ทุกคนจะ มาเกิดอยู่ หน้าเวทีตรงนี้ ถ้าคุณเข้าเกม มา ครั้งแรกคุณจะมาเกิดอยู่นี่ในด่านนี้ ใคร เฮ้ยเยโดรถ GTR เติมไปก็ไม่มีอะไร รถ แต่งไปก็ไม่มีอะไร มันผมพาไปสนามแข่งนะ สนามแข่งนี้อยู่ใกล้ๆ เอ้ามีรั้วด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ ว่ามีรั้วว่ะ สนามแข่ง มีรั้ว ได้ เดี๋ยวผมจะพา จริงๆแล้วเกมนี้สามารถ ลงจากรถได้เหมือนเกม GTA เฮ้ยไม่ใช่ GTA โหลดมาก็ มันคล้ายๆ GTA นะคะเดี๋ยวลงรถ ให้ดูตรงนี้เลย นี่ครับผมมันลงรถได้ หมวกเติมนะแต่ว่า ส่วนที่เหลือฟรีหมวกเติมอย่างเดียว นี่แหละ เฮ้ย เดี๋ยว ถ้าเราจะขึ้นรถ ที่แต่ว่าเรา ขี้เกียจไปตรงนู้นใช่ไหม เราไม่ต้องขึ้นก็ได้ แต่ว่า เราก็แค่กดที่รูปคนขับ รับรางวัลเอ้ยมีใจ นี่ครับผม อย่างเตือน จริงมันทำได้นะ นี่ถ้าเราขี้เกียจ ให้มันลีลาปุ๊บ มาแล้ว คุณพวก GTR เนี่ยเกม GTR ไม่โคตรห้า เนี่ยผมสนาม ลงรถดี รถฟิวเลย ผมสนาม เฮ้ย เฮ้ยรูปนี้มันเหมือนรูป PT Max เลยอ่ะ การแข่งรถของ PT Max รูปเป๊ะเลยอ่ะ ล่าสุดเขามาแข่งที่สงขลา เดี๋ยวผมพาไปดูสนามดิฟก่อน สนามดิฟ ตรงนี้ ตรงนี้คือสนามดิฟไอ้ที่โล่งๆตรงนี้แหละคือสนามดิฟ เฮ้ยมันมีกี่สนาม ไอเนี่ยมันมีอยู่สองสนาม ในข้างในสนามหนึ่ง ข้างนอกกรอบนอกสนามหนึ่งกรอบในสนามหนึ่ง มันจะมีสนามมีสนามหนึ่งด้วย ไอ้นู้นเป็นสนามใหญ่เลย ผมพาไปดู เห็ดโคก แรงอยู่ พาไปดูอีกสนามหนึ่ง รถมันอาจจะคดเคี้ยวหน่อยนะเพราะว่าเหมือนเขาเอามาจากในชีวิตจริงไง สนาม สนาม สนามนั้นมี สามสนามอยู่ในข้างในนี่ มีทั้งสนามดิฟ สนามแข่ง เดี่ยว สนามแข่งความเร็วสนามจับความเร็ว สนามรถเครื่อง สนาม F1 ทั้งหมดเลย แต่เครื่องพังเนี่ย พัง ไป ไปเมืองแล้วตัวเราโอ้โหเราจะออกเมืองแล้วนี่ นี่สนามอยู่ทางนี้ ไหนวะสนาม นี่สนาม อยู่ตรงนี้ต่างหากละสนาม เฮ้ยถูกทางแล้ว ไอ้นี่ไปสนามนู่น มันไม่ได้ไปสนาม ไปสวนสาธารณะ สนาม เออ ก็เห็นแรงลงเลย เห็นหน่อยดีกว่าไปด้วยว่ะ ลงไปขี่ข้างล่างดีกว่า เวียน เดี๋ยวข้างหน้าจะมีอุโมงค์รถผ่านภูเขานะ ทางขึ้นแล้ว ใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยมีรถแข่งคันนึงด้วยเหรอ GTR เปล่า ปะอาอาว มันจะจังเลย เอ้า ก็จะแกล้งเขาหน่อย แกล้งพวกใหม่ พวก คนหัดเล่นใหม่ ขี่ทั่วเลย นี่ผมถึงสนามแล้ว สนามนี้มีหลายอย่างเลย มีดิฟด้วย เดี๋ยวผมพาไปสนามจับความเร็วก่อนนะ นี่นะ สนามจับความแรง ความเร็วก็ได้ ความแรงก็ได้ไม่รู้เรียก ตรงนี้ ถอยไหม จะจุ่ม เอ้ย ลืมไปสนามจริงที่ไทยเขาทำมันแบบนี้ก่อน ที่ไทยเขาทำกันแบบนี้ก่อน ให้ยางมันพอร้อนปุ๊บขี่ดีเลย นี่ ต่อไปนี้ก็เร่งเครื่องห้ามเบิร์นห้ามกัดยางนะ ภาษาใต้กัดยาง ภาษาอังกฤษคือเบิร์นยาง ไป นี่ ไป ขี่แรงกว่ารถในเฮนนั่นอีก สวยจัง อันนี้ผมใส่เทอร์โบด้วยนะแกแต่ง แล้วไม่รู้เปิดฝากระโปรงได้ไหมอันนี้ มันเปิดได้นะ ปุ่มเยอะเกินผมลืมแล้ว นี่เครื่องยนต์ V8 V8 ด้วย 3.9 แล้วไม่รู้ มาแข่งอีกรอบหนึ่งยางพอร้อนๆเลย ยางเฮี้ยนหมดอะ <laughs> ยังไม่มีดอกอะ เหมือนในคลิปที่ผมลงไปอะยังไม่มีดอก เนี่ยไฟผมจริงด้วยอะ แหกไว้ก่อน ดูไฟนะสัญญาณไฟ สัญญาณไฟ นี่ค่ะผมไม่ ใส่ในตักนะ แรงจัด นี่สนุกพอละไปสนามอื่นบ้าง เราจะไปสนามใหญ่กันเลย เฮ้ยไม่สนาม ไม่ได้จับความเร็ว เรียกไม่ถูก โยกไปกันนะ มางี้ หุย นึกว่าเติมโอกาส เรียกโอกาส ขอเปิดประตู ผมไม่ผิดนะครับ ผมเปิดประตูเฉยๆมันเกะกะ เสีย เฮ้ยมีนี้ด้วยเฮ้ยได้รับ 1,500 เลเวล27ก็พี่นะ กลับมาที่เดิมนะ ไม่ ว่าได้ชนะเด้อ สนามดิฟอยู่ไหนวะ หาสนามดิฟไม่เจอ ทางนี้หรือเปล่า แล้วก็ น่าจะเอาออกไปแล้ว เราลองดู เขาลุกขึ้นในเวทียังไงวะ เราขึ้นเวที ขับเคลื่อนทุกล้อนะคันนี้ โอ้ เอาคัน เดี๋ยวผมพาไปดูตำรวจ เดี๋ยวผมจะพาไปดูตำรวจ กับรถตำรวจ ผมพาไปชมรถตำรวจ จะไปเซิร์ชรถตำรวจให้ดู เฮ้ยตัว นี่ ชนกล้วย โอ้ เด็ก เอ้าทำไมเกม <laughs> มาเด้งอยู่ตรงนี้สิ เติมเลยนี่เทคคอ เมืองเทคคอต้องไปทางนี้โอเค เราไปแล้วนะไปทางนี้ตามป้าย เดี๋ยวเราก็จะมาถึงเมืองนะ ก็นี่ไงเมืองเทคคอ นี่ไงเมืองอยู่นี่ ไม่จะไม่หลงกลหรอก ฉันไม่หลงกลเด็ดขาด ล้างรถหน่อยก็ดีนะ เฮ้ยเราได้ท้องรถ <laughs> มีด้วยว่ะ โทษทีนะครับพี่ ก็ ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาที่จอด ก็จบไปแล้วครับผมกับคลิปวิดีโอนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ กดไลค์ครับผม กด Subscribe ผม Subscribe ไม่มีภาพนะ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ครับ นี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย